พามาอัปเดตช็อป Sanrio ของเดือนพฤศจิกายนต้นสัปดาห์เนี้ยของเข้าน่ารักน่ารักเพียบเลยทุกคนเริ่มจากกระจกฟุ้งฟิงอันเนี้ยพิงก็จัดไมเมไปแล้วหาดูรีวิวได้ที่ช่องเลยนะคะ
เริ่ม
ส่วนอันเนี้ยเป็นกิฟงับงับน่ารักมากมาแต่หัวนะรู้สึกว่ากิฟงับงับคอเนี้ยเขามีหลาย
รู้
character ให้เลือกเลยค่ะ ต่อไปอันเนี้ยจะเป็นกิฟงับงับเวอร์ชั่นมาทั้งตัวนะคะน่ารักมากก็จะมีเป็นกิฟยาวๆของคุโรกับคิตตี้นะคะ
แล้ว
ต่อไป frame card อันเนี้ยทุกคนค่ะราคาน่ารักมาก เก้าสิบเก้า ก็จะมีอันเล็กแล้วก็อันใหญ่มุมนี้ก็จะเป็นมุมกิฟเข้าใหม่ค่ะ
ส่วน
โดยเฉพาะอันเนี้ยกำลังฮิตเลยจะเป็นตัวห้อยกาชานะคะ แล้วก็จะมีกิฟงับงับเวอร์ชันเนี้ยคือน่ารักมากพิงจัดมาแล้วกิฟงับงับเวอร์ชันเนี้ยของคิตตี้เขาจะมี
แล้ว
สอง ด้านด้วยนะคะ คือน่ารักอะส่วนของ
ใน
frame card ตรงนี้ก็เข้าใหม่เหมือนกันนะคะ มีหลาย character เลยค่ะ พาราก็น่ารักด้วย แล้วก็อันนี้เป็นพวงกุญแจน้องกระรอกคอลเลกชันน้องกระรอกอันเนี้ยเขาจะมีกระเป๋าด้วยนะคะ
แล้ว
นี่ค่ะเหมือนเขามาเป็นคู่กันน่ารักเนาะดูฝั่งของกล่องจุ่มกันบ้างค่ะ
มา
กล่องจุ่มเข้าใหม่รอบนี้ก็คือเยอะมากโดยเฉพาะสายคล้อง ส่วนกระเป๋าที่พิงถืออันนี้ทุกคนพิงถูกใจมากเลยถือแบบนี้ก็ได้นะคะ
จะ
หรือว่าจะ crossbody ก็ได้เพราะว่าเขามีสายแยกมาให้ ส่วนอันนี้จะเป็นซองสุ่มกิฟต์นะคะน่ารักอะนานทีจะเจอกล่องสุ่มชินามอนโลแบบนี้จัดไปเลยหนึ่งกล่อง
นัน
แล้วก็อันนี้ทุกคนกระเป๋าชินามอนโลพิงถูกใจมากๆสัปดาห์นี้ของเข้าช็อป
สับ
Sanrio ใหม่ๆเพียบเลย ใครว่างๆลองแวะไปดูนะ